ผิดที่ฉัน คนที่มันไม่เอาไหน และไม่ว่า
ครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเพลงใหม่ของ 2021 ราตรีกับเพลง
ที่สุดของฉัน
ในวันนี้ครับผมนะครับแซมนะครับก็อยู่กับน้องลูกหมูคนเดิม
สวัสดีค่ะทุกคน
นอกจากนี้เรายังมีแขกเพิ่มเติมมาอีกท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่เจ้าโอ
สวัสดีค่ะน้องแซม สวัสดีคุณลูกหมูแล้วก็คุณผู้ฟังทุกคนเลยนะคะ
ครับ ก็พี่เจ้าโอเนี่ยก็เป็นพิธีกรใหม่ของสปริง
คือถ้าให้พูดตำแหน่งพี่เนี่ยหลายหลายตำแหน่งมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวไล่นะคะทุกคนนะ มีพิธีกรเนาะผู้ประกาศแล้วก็ content creator ใหม่ป้ายแดงของสปริงค่ะ
อืม อือหือ
เงี้ยยาวจริงจดทันปะเนี่ย
ได้ได้อยู
ได้อยู่
่
3 นาทีแล้ว
เฮ้ย ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะเว้ยน้องมิลลีบอกว่า
ได้อยู่ได้อยู่ของลูกหมูคือได้ค่ะทุกคน
ได้ใช่ไหม
ได้เนาะ
เออ
อ่ะ
แค่แนะนำตำแหน่งก็3 นาทีแล้วดูสิ <laughs> เอาไงต่อดีคะ
อ่ะโอเค ก็อยากจะถามว่าหลังจากที่เราฟังเพลงใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างลูกหมู
ถ้าในมุมลูกหมูใช่ไหมถ้าเปรียบเทียบระหว่างเพลงเนี้ยกับเพลงก่อนหน้าเนี้ย
อืม อืม
ในมุมของทำนองเพลงเนี้ยค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ถูกหูหลายๆคนเราคิดว่าต่อให้จะเป็นเด็กๆวัยรุ่นน้องๆที่อายุในระดับมัธยมก่อนเข้ามหาลัยอะไรพวกนี้ค่ะ
อ่ะ Teen Age
ทีนี้แล้วก็แบบคนโตๆที่
มาทำงาน
วัยทำงานเนี้ยเขาก็น่าจะฟังได้แล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกขัดไปเสียหมดมันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตอนเพลงแรกเสียมากกว่าเพราะเพลงแรกมันเขาเรียกว่าอะไรนะดู mass เกินไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงเราอธิบายในคำเนี้ยไม่ถูก
คือถ้าถามอ่ะเป็นเพราะว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงใหม่หมดเลย
อือฮึ
แล้วมันก็เป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายแต่การที่หยิบจินนี่จ๋ามาทำเนี่ยรีเมคเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็นเพลง
อืม
iconic อย่างที่ลูกหมูเคยพูดเมื่อครั้งที่แล้วเพราะฉะนั้นมันมีระดับเพดานที่สูงมากแล้วมันไต่ไปไม่ถึงจุดนั้นนั่นเอง
อือฮึ อื ม
เมื่อกี้โอชอบคำหนึ่งของแซมบอกว่ามันเข้าถึงได้ง่าย ใช่โอมองว่าเพลงนี้ค่ะ
อือๆ
มันเป็นเพลงที่ทำนองค่อนข้างจะ catchy ในมุมของคนที่ฟังเพลงป๊อปไปแล้วเป็นนักร้อง โอมองว่าเพลงนี้ทำนองอ่ะฟังแล้วเรารู้สึกอินได้ง่าย เหมือนเวลาเราฟัง kamikaze
อือฮึ
อืม
เรารู้สึกว่าดนตรีอ่ะคนทำอ่ะโปรดิวเซอร์เขาจะเล่นเมโลดี้ที่มันแบบมันฟังง่ายเว้ย แล้ว
อ่า
อือๆๆ
บวกกับเราเพิ่มอีกอันนึงเรื่องของความคาดหวัง
อืม
อืม
เพลงจินนี่จ๋ามันแบกความคาดหวังอยู่เนาะ เพราะมัน
อือฮึ
ใช่
คือการรีเมคการทำใหม่ คนก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับของเก่า
ใช่ครับ
เคยมีคนบอกว่าทำรายการใหม่หรือแต่งเพลงใหม่ออกมาง่ายกว่าการเอาของเก่ามาทำใหม่เว้ย
อาถูก
อ่ะถูก
เพราะฉะนั้นโอเลยรู้สึกว่าเพลงเนี้ยก็เลยเป็นกระแสบวกมากกว่าลบไง
อา
อืม
แล้ว หลังจากที่พี่เจ้าโอฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนอกจากว่ามัน
ค่ะ
catchy กว่าแล้ว
ก็ถ้าทำนองส่วนตัวชอบนะ
อืม
ทำนองชอบแล้วก็ชอบเสียงของพี่แก้มแล้วก็หวาย
อือหือ
อืม
คือมันทำให้เพลงนี้ดูมีมิติขึ้นถ้าเอาตรงๆก็เสียงของพี่แก้มเป็นหลักแล้วก็เสียงของคุณหวายก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อ่า อ่าฮะอันนี้ถามมุมมองในแง่พี่จะโอเนี่ย
อืม
เราขายก่อนนะว่าเขาอ่ะเคยประกวดแข่งร้องเพลงมาใช่ไหมพี่จะโอ
อ่า อืมใช่อ๋อก็ AF12 ค่ะพูดได้
อ่า อืมสุดยอด
<laughs> เออเออมีด้วยเออนัดกันมานัดกันมายังไงแล้วยังไงต่อถามว่า
เออ เออ ในมุมมองของการร้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ในมุมมองการร้องก็เหมือนที่บอกเรื่องของพลังเสียงคือเพลงเนี่ย ในการเป็นแบบ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นวงแบบว่าวงแบบ
หลายๆคน
หลายๆคนเขาเรียกว่าอะไรนะ ลืม
Girl Group Girl Group
Girl Group ค่ะทุกคน
อ่า
ก็จะต้องมี Main Vocal ก็คือเอกร้อง
อือหือ
อ่าฮะ
ซึ่งจะทำให้เพลงเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นอย่างโอเนี่ยก็แน่นอน
อืม
<tsk> คุณแก้มเดอะสตาร์
อ่า
อือหือ
เขาก็จะเป็นคนที่พลังเสียงแบบทำให้เพลงอ่ะดูน่าสนใจบางท่อนที่มีการเอื้อนเอ่ย
อืม อืม
ก็ฟังแล้วแบบว้าว
เรารู้สึกว่ามันเป็น challenge อย่างหนึ่งของคุณแก้มด้วยนะ
อืม
อ่าฮะ
เพราะว่าอาจจะด้วยเขามาในสายในการร้องที่แบบทรงพลังมากๆแล้วเรามาได้ฟังเพลงที่กึ่งๆ R&B เรียก R&B ได้ไหม
ก็ได้นิดนึง
อ่าฮะ มันจะเป็นสไตล์ที่เหมือนแบบเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะ mass เป็นเพลงที่แบบเข้าถึงได้ง่ายอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้ฟังเขาในเวอร์ชันเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวเหมือนกันนะ
อืมอืมใช่ อืม
จากในมุมคนที่แบบเราเคยเจอแต่คุณแก้มมาแบบเสียงสูงๆ high note แบบว้าวๆอย่างเงี้ยแบบพอเรามาฟังแล้วแบบเออว่ะมันก็เข้ากับเขาดิเข้ากับเขาเหมือนกันนะ
อืม
ไม่ได้แปลว่า
อืม
การที่ก่อนหน้าเนี้ยเพลงก่อนอ่ะ
อืม
มัน
อืม
เหมือนแบบมันไม่ดีในสายตาแฟนคลับหรือมันไม่ดีในสายตาคนที่รับสารเงี้ยแต่เพลงเนี้ยเขาสามารถแบบลบคำสบประมาทได้นะเรามีความรู้สึก
อ่า
อืม
อย่างนั้นนะ
อืม
ลูกหมูรู้ไหมว่าคุณแก้มเนี่ยก่อนที่เขาจะประกวดแข่งรายการ The Star ใช่ไหม
อือหือ
อืม
เขาอ่ะเป็นนักร้องลูกทุ่งเพราะฉะนั้นเรื่องของพลังเสียงในการเอื้อนเอ่ยเนี่ยมันโอ้ย
อ่าลูกคอลูกคอ
อ่ะลูกคอ
ลูกคอพลังของเขามัน
ใช่ใช่
เหลืออยู่แล้ว
เออจริงเคยมีคนบอกว่าถ้าร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะจะร้องพวก R&B เงี้ยได้ดี
อ่า
ใช่ใช่มันจะมี groove ของมันมันแบบมี
ใช
อ่า
ไอ้นี่ของมัน
่ อ่า
แล้วพูดถึง
ถาม
production
เออ
อืม
เออ
เดี๋ยวพี่โอถามแซมบ้างได้ไหม
แน่นอน อ่าได้
อ่าได้ได้
อ่า
ได้
ได้ได้
เดี๋ยวดิฉันจะโยนคำถามที่คุณบ้าง
ได้
อ่า
ถ้ามองถึงเรื่องของproduction เรื่องของฉากเรื่องของอะไรต่างๆใน MV
อืม
แซมมองว่าไง
อันนี้มันเกาหลีจำลองชัดๆเลย
อ๋อ
เฮ้ย
เอาก็มันก็แต่ถ้ามองมันก็คือ
<laughs>
reference ทั่วไป
มันคือ reference ทั่วไป
ที่แบบใครๆก็อยากเป็นใช่ไหม
แต่ถ้าถามเนี่ยก็คือด้วยเพลงแรกอ่ะจินนี่จ๋าเนี่ย
อืม
visual ของเขาอ่ะมันเป็นแบบพวกดิจิตอลคือแบบ make มาหมดแต่อันเนี้ยมันถ่ายจากสถานที่จริงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพือการเป็นของจริงแล้วอ่ะ
อืม อ่า อ ม
ภาพอะไรมันออกมาน่าจะสวยกว่าอยู่แล้วเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
อืมอืม มันดูแฟนตาซี
หลายๆ แฟนตาซีไปแล้วหลายๆคนพูดว่า
อ่า
ใช้ CG เยอะใช่ไหม
อ่าใช่
มันตีกัน
อ่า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 
production มันดูไม่สำเร็จ
อืม
มันยังดูแบบเฮ้ยทำไมมันทำได้แค่นี้มันยังดูเหมือนเร่งรีบแล้วก็
หรืออย่างนี้ไหมเหมือนมันยังไม่องค์ประกอบทุกอย่างมันยังไม่เข้ากันอะ
อา
มันดูใส่มาคือโอเคเข้าใจว่าเขาตั้งใจที่จะผลิตผลงานแบบเป็นไอเดียใหม่ใช่ไหม
อือ
ใช่
เป็นแบบ
ฮึ
ความคิดสร้างสรรค์ใหม่แต่ว่ามันอาจจะยังไม่มีความกลมกล่อม
ใช่ครั้งที่แล้วมันยังไม่กลมกล่อมแต่ครั้งเนี้ยพอมันเป็นฉากของจริงอะไรจริงจัดแสงดีๆเนี่ยมันสวย
อืม เออ อืมอืม
อืม
ก็จริง
เราถือว่ามันเป็นมิติใหม่ของการทำ MV เพลงนะ เพราะว่า
อืม
MV เพลงไทยเดี๋ยวนี้ถ้าสังเกตจริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น story
อา
ส่วนใหญ่ MV เพลงในของคนไทยอะค่ะจะเป็น story เล่าเรื่อง
คือมีเรื่องราว
ใช่แล้วก็คือเหมือนแบบจะ
มีเรื่องราว
อืม
มีตัวเอกตัวเอกจะเหมือนแบบอารมณ์เขาเรียกว่าอะไรละครได้ไหม
เออๆๆๆเป็นละคร
เป็นเหมือนแบบเป็นละครย่อมๆเป็นมินิละคร
เป็นหนังสั้น
อา
ประมาณนั้นเพื่อที่จะเหมือนแบบว่าบอกเล่าเรื่องราวผ่านเพลงแ
อืม
อืม
ต่คืออันเนี้ยพอเหมือนแบบเขาใช้วิธีการเล่าโดยการนักร้องเป็นคนร้องนักร้องร้องไปเลยขายที่ตัวนักร้องแล้วก็
อืม อืม
สลับเขาเรียกอะไรคัดสลับกันให้เราเห็นมิติอื่นๆแล้วคือสิ่งที่เราว้าวอีกอย่างหนึ่งใน MV นี้ก็คือเฮ้ยฉันเห็นการเต้น
อืม
ที่มันพร้อม performance ที่แม่งแบบมันดีกว่าคราวที่แล้วแล้วคือ
ดี เออ
อ๋อครั้งที่แล้วมันแยกกันเต้น
เออ
ใช่ๆๆ
<laughs>
แล้วด้วยจังหวะด้วยไหมคราวที่แล้วอะ
อาจจะด้วย เราว่าอาจจะยังไม่ชินอาจจะเป็นไปได้นะกับการที่แบบเพลงก่อนหน้าเนี้ย2002ราตรีใช่ไหมสอง
เออๆ
ไม่จินนี่จ๋า
อ๋อจินนี่จ๋าขอโทษค่ะ
อันนั้นไป2002เลยนะ <chuckles>
<laughs> รู้อายุหมดก็คือเพลงจินนี่จ๋าเพลงคราวก่อนเงี้ยมันอาจจะเหมือนแบบว่าไม่ได้ซ้อมท่าเต้นที่มันพร้อมเพรียงหรือเปล่านะอันนี้เรามองในเชิง performance เนี้ยในฐานะที่แบบเราเป็นสายเต้นมาก่อนเงี้ยเราเลยมีความรู้สึกว่าพอเพลงเนี้ยตอนท่อนก่อนจบเนี่ยค่ะมันจะมีการเต้นเต้นกับไมค์
อืม
ซึ่งในการเต้นกับไมค์เงี้ยแวบแรกด้วยความที่เราแบบเราเป็นแบบ
สายเต้นอะเออลูกหมูเป็นสายเต้นอะเป็นไง
เออ เราเป็นสายเต้นอะเรารู้สึกว่า
ยาก
เอ๊ะมันเอ๊ะมันเอ๊ะตรงที่แบบว่า
มันเอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเอ๊ะนี่คือมันดีไม่ดีอะเออ
มันเอ๊ะยังไง
มันเอ๊ะมันดีค่ะมันดีแต่แค่แบบว่าการเต้นกับขาไมค์มันจะเป็นสิ่งที่แบบถ้าเราเห็นปุ๊บ5คนขา
อ๋อ
อ่ะ
ไมค์เรานึกถึง
ไอ
นึกถึง
มันจะเป็นเพลง iconic เลยที่เราโตกันมาก็คือ
Nobody ใช
อ
Nobody
่เรานึกถึงเพลงนี้แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเขาลอกเลียนหรือก๊อปปี้นะเพราะว่าเพลงไทยอ่ะที่ใช้การเต้นกับขาไมค์มีเหมือนกันค่ะชื่อวง
า ก๊อบปี้เออไม่ใช่ อืม
อืม
20 G20 ของค่ายโมโน
อา ค่ะ
ซึ่งคือเราก็ไปรู้สึกอ๋ออาจจะเป็นเพราะเราเห็นเขา5คนเราเห็นเขาเต้นกับไมค์เราเลยนึกถึง
อืม
Wonder Girl หรือเปล่าแต่พอ
อืม
มานั่งคิดดูมันก็ เขาเรียกว่าเป็น challenge จริงๆนะเราชื่นชมแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น
อืม
challenge แต่ถามว่า ถ้าในมุมสายเต้นนะ เราแอบอยากเห็น Patrick Dance
หือ
การ
มันคืออะไร
อธิบาย
ซ้อมเต้น
อธิบายอธิบายดิ
หน่อยค่ะ
อารมณ์เหมือนแบบว่านอกจาก MV อะค่ะเราจะเห็นส่วนเต้นแค่ตอนส่วนท่อนสุดท้ายใช่ไหมเราอยากรู้ว่าถ้าทั้งเพลงอะ choreograph มันจะเป็นยังไง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่แล้วคือเราอยากรู้ว่าเฮ้ยคุณจะมีไอเดียหรือแบบคุณจะมีมุมไหนไหมที่คุณอยากจะนำเสนอความเป็น2021ราตรีเราอยากรู้ตรงนี้
คือมีท่าเต้นตลอดทั้งเพลงว่างั้น
ใช่
ใช่เราคาดหวังอยากจะเห็นอย่างนี้นะ
เหมือนเกาหลี
อ๋อ
เราคาดหวังอยากจะเห็นอย่างนี้เพราะ
อืม
อืม
ว่าอาจจะต้องบอกก่อนว่า Girl Group ไทยอ่ะ ที่แบบเต้นทั้งเพลงอะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มันมีน้อยนะ
อืม อืม
อาจจะเป็นเพราะแต่ก่อนเราอยู่กับ kamikaze มาหรือเปล่าเราอยู่กับ
อืม
โมโนมิวสิกมาหรือเปล่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเห็นอะไรที่มันเป็นแบบนั้นอีกอย่างของค่ายของ Duedot ของ Workpoint
อืม
เอ่ยชื่อได้ใช่ไหม <chuckles>
ใช่ดูไอดอทมั้งเออ
ใช่ไกอาเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเห็นในอะไรที่แบบมันเป็นอย่างนั้นอะ
อืมอืม ค่ะ
เราก็เลยแบบคาดหวังกับเพลงนี้ที่อยากจะเห็นในการซ้อมเต้น
อะฮะ
อืม
ความจริงไอ้วิธีการเต้นกับขาไมค์เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเรียกว่า โบราณแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมาตั้งแต่สมัยยุค
อืม
60 70 แล้วที่มันมีการเต้นกับขาไมค์มาเนี่ย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยคิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มัน
แปลกใหม่เหรอ
สมัยแปลกใหม่
เอ
ไม่ได้แปลกใหม่แต่คือรู้สึก
อยากไหมแต่ถามคนเต้นน่ะเต้นกับขาใหม่ยากไหมคะ
ก็ค่อนข้างยากนะอาจจะด้วยเหมือนแบบว่า
อืม
ขาไมค์ที่เราใช้ ท่าเต้นหรือแบบว่าจังหวะอะไรพวกเนี้ยค่ะมันอาจจะต้องแบบ
อืม
ดูว่าท่ามันจะสวยหรือเปล่าถ้าการที่เราเต้นท่านับ1 2 3 4กับไมค์เงี้ยมันสวยมากพอที่เราจะให้คนอื่นเห็นหรือเปล่า
อืม ซึ่งถ้าถามโอเนี่ยในมุมมองการแสดงนะคือการปราบเซียนอย่างหนึ่งเลยสำหรับการโชว์คือเรื่องของไมค์
อือหือ
สมมุติถ้าเราเป็นนักร้องแล้วเราไม่ถนัดไมค์ไม่เคยใช้ไมค์มาก่อนไมค์ตั้งอะแล้วเราจะมาใช้อะ
อือฮึ
โอกาสหลุดสูงมากเพราะหนึ่งคือการจะถอดเข้าถอดออกของนักร้องการจะแบบจับไมค์แล้ววางหรืออะไรเงี้ยการที่จะทำยังไงกับมันอะคือยากเพราะฉะนั้นน่ะโอก็เลย
ใช่
อืม
ชมว่าอ่ะ2021เขาก็ทำค่อนข้างได้ดีเพราะว่ามันก็พร้อมกัน
อือหือ
แล้วแสดงว่าเขาก็ต้องฝึกหนักพอสมควรเนาะเราถึงจะได้เห็นอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
อืม
ก็สำหรับภาพรวมเนี่ยคือแน่นอนด้วยความที่ว่ามันเป็นเพลงใหม่แล้วมันไม่มีความคาดหวังอย่างที่จินนี่จ๋ามันออกมาเนี่ยกระแสตอบรับมันดีแล้วก็ผมฟังเองแล้วก็ชอบ
อืม ค่ะ
แล้ว มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราน่าจะมีความคาดหวังมากกับเพลงต่อๆไปของเขาได้มากขึ้น
อืม
เพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยเขาก็มีพัฒนาการที่มันดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วลูกหมูอะ
ถ้าอย่างลูกหมูอย่างเงี้ยก็ยัง กับเพลงอะเราโอเคใช้คำว่าโอเคแต่ว่า เราขอใช้คำว่าคาดหวังแล้วกันนอกจากคาดหวังในเรื่องของการเต้นในห้องซ้อมอะไรเงี้ยเราคาดหวังว่าเพลงต่อๆไปอะค่ะ อยากให้คุณ challenge กับตัวเองแล้วก็เป็นอะไรที่แบบทุกคนจะว่าคุณไม่ได้อีกเราอะอยากเห็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม ค่ะสำหรับโอนะคะโอรู้สึกว่าโอชอบค่ะสำหรับเพลงใหม่นี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยเพราะว่าพอดูจากผลงานรู้ว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจทำตั้งใจฝึกซ้อมแล้วมันก็ดีกว่าครั้งก่อนจริงๆแต่ก็อยากให้มันแบบว้าวมากกว่านี้อีกเหมือนที่ลูก
อือฮึ
อืม
หมูพูดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เพราะอันเนี้ยคือเราเข้าใจว่าเราได้แบบตัวท็อปตัวแม่ของแต่ละแนวมาเลยถูกปะคะแก้มก็เสียงดีมากหวายก็เป็นไอคอนที่แบบใครก็จดจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนคือมีที่มา
อืมอืม อือฮึ อือฮึ
และทีมงานเองก็คงจะเป็นทีมงานแบบคุณภาพด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแอบคาดหวังว่าเราหวังว่าเพลงต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเพลงที่เปิดมาปั้งแล้วมันปั้งทั้งเสียงปั้งทั้ง
อ่ะ
MV ปั้งทั้งท่าเต้น
อ่า
อืม
จบสวยค่ะ
แป๊บนึงขอลูกหมูอีกนิดนึง
ค่ะ
คือที่ลูกหมูบอกว่าอยากได้ภาพท่าเต้นทั้งเพลงเนี่ยเอาแบบนี้ได้ไหมเหมือนซิสต้าถ่ายจากห้องซ้อมมา
ใช่ใช่ใช่นั่นไง
อืม
คือสิ่งที่เรา meaning แบบว่าระหว่างที่ you ซ้อมเต้นกันเงี้ยแล้ว you แบบอัดเป็น
อืม
choreograph อะให้แฟนคลับดูเฮ้ยเราว่ามันเป็นสามารถเป็น challenge ใน TikTok ได้นะ
อ๋
challenge ใน
อืม
TikTok challenge ใน
อ
Instagram เงี้ยแบบแต่ละคนอาจจะแบบเฮ้ยแกะท่าเต้นมาเต้นกันดีทำ challenge กันเออมันน่าสน
เออ เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้
ใจนะ
เออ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 
ดีอันนี้ดีประเด็นนี้ดี
เออใช่ไหม
มันก็จะกลายเป็นแบบคลิปไวรัลอะไรอีก
ใช่
ใช่
หลายๆคนจากที่เรารู้จักกันแค่แบบกลุ่มช่วงอายุอย่างเราๆเงี้ย
อืมอืมอืม
คนอื่นที่เขาไม่ได้เสพเพลงประเภทเนี้ยเขาก็จะได้รู้จักจากการเข้า TikTok ไงถ่าย TikTok
ใช่
ใช่
เพลิน
เออ
มันเป็นไอเดียใหม่ๆสำหรับการทำเพลงด้วยนะ
ๆใช่ใช่ใช่
โอเค แล้วก็อย่าลืมไปฟังกันนะครับกับเพลง
ที่สุดของฉันค่ะ
โดย
2021ราตรี
โอเคครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีค่ะ
ค่ะ